สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่ร้านลาบกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเราทานอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกัน ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ ไม้หนาๆ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมข้าวเหนียวก่อนเลยนะครับ ชิมน้ำจิ้มนะครับ เนื้อลายนะครับ ร้อนๆ โอเคครับผมวันนี้เราก็ได้รับประทานอาหารที่ร้านลาบกาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับแถวห้วยคุ้มนะครับผม ก็สรุปแล้วให้5ดาวเลยนะครับอร่อยมากๆนะครับ ก็มีอาหารตามที่ดูนะฮะอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคนชอบเนื้อนี่ต้องมาที่นี่เลยนะฮะที่นี่จะเน้นเนื้อนะครับ พวกเนื้อวัวอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ